ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาภาพรวมของคุณจะเป็นอย่างไรนั้น เราจะมาเริ่มกันที่ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้ ภาพรวมของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษ ช่วงนี้คุณจะมีคนมานำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน หรือให้โอกาสดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณค่อนข้างมาก ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ต้องบอกว่า บางคนนั้นอาจจะมีความคิดในการวางแผนงานใหม่ๆ หรือเปลี่ยนงาน หรือแม้กระทั่งอาจจะคิดโครงการหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งมีโอกาสที่คุณนั้น จะเริ่มโครงการได้อย่างมั่นคงและแข็งแรง ช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่ชื่นชอบของผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีคนให้โอกาสดีๆ นำเสนอตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆ แม้กระทั่งโปรเจกต์งานดีๆให้กับคุณ คุณอาจจะมีงานเป็นจ็อบหรือทำงานประจำก็แล้วแต่ คุณจะได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างมาก สำหรับคนที่ทำมาค้าขายหรือประกอบธุรกิจส่วนตัวนั้น ช่วงนี้ลูกค้าก็จะเข้ามาหาคุณมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน แต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังถึงในเรื่องของบริวารในเรื่องของการทำงานเอาไว้บ้าง บางคนอาจจะมีลูกน้อง บางคนอาจจะมี ผู้ร่วมงานที่อาจจะจุกจิกจู้จี้ หรือบางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะผิดพลาดในเรื่องของเอกสาร ดังนั้นก็ขอให้คุณนั้นตรวจตาให้ดี แต่ในภาพรวมกันในเรื่องของการงาน ของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้ ยังถือได้ว่าคุณมีโอกาสดีๆเกี่ยวเรื่องการงานนั้น ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว และคุณนั้นก็จะทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จด้วยความรู้ความสามารถของคุณอย่างแท้จริง สำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้จะต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีเมษนั้น การเงินในช่วงนี้ของคุณนั้นอาจจะค่อนข้างที่จะแปรปรวนผันผวนอยู่บ้าง แต่คุณก็จะมีทักษะในการบริหารงานในการคิดวางแผนงานที่ดีให้กับตัวคุณเองค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน คุณจะมีความสามารถหรือมีฝีไม้ลายมือในการวางแผนทางด้านการเงินในการหาเงินได้ในหลายรูปแบบในหลายทิศทางที่คุณอาจจะแสวงหาได้ รวมทั้งงานเสริมหรืองานใหม่ๆ ก็จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสได้โชคลาภทางด้านการเงินได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นค่อนข้างที่จะมี เสน่ห์มีวาจาที่ดีที่จะทำให้คนโดยทั่วไปนั้นชื่นชอบและหลงไหลในคำพูดของคุณ หากคุณทำงานที่เกี่ยวกับคำพูดแล้วไม่อารมณ์เสียรับรองได้ว่าคำพูดของคุณนั้นจะสร้างการเงินให้คุณได้ดีเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้ ในเดือนธันวาคมนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะยังไม่ค่อยเด่นนักในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีเมษนั้น คุณหลายๆคนที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษอาจจะยังค่อนข้างที่จะฝังใจกับในเรื่องของอดีตหรือไม่ปล่อยวางในเรื่องอดีตหรือคนรักเก่าๆซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั้นค่อนข้างยากแต่ตัวคุณนั้นกลับกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ในช่วงนี้อาจจะทำให้มีคนอยากเข้ามาคุยกับคุณหรือทำความรู้จักกับคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียว ก็ยังถือได้ว่า คุณก็ยังมีตัวเลือกเกี่ยวกับในเรื่องของความรักพร้อมที่จะเปิดโอกาสใหม่ๆหากคุณรู้จักปล่อยวางหรือลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาก็จะทำให้คุณนั้นมีโชคในเรื่องของความรักได้เช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงนี้ในเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพบ้างสักเล็กน้อยเกี่ยวกับในเรื่องของความรักของคุณช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ คนในครอบครัวหรือคู่ครองของคุณมากเป็นพิเศษอาจจะต้องเอาอกเอาใจใส่หรือดูแลหมั่นตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอช่วงนี้คู่ของคุณนั้นอาจจะมีความเครียดหรือมีความวิตกกังวลบางอย่างที่อาจจะทำให้สุขภาพนั้นทรุดโทรมลงก็อาจเป็นไปได้ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นช่วงนี้อาจจะยังมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่ครองของคุณก็พยายามอย่าใช้อารมณ์มีสติให้มากก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่ควรจะเป็นซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวหรือทำใจในบางเรื่องบางราวอย่าพยายามเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็นปัญหาใหญ่ระหว่างคู่ของคุณพยายามมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆไปก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นค่อยๆประคับประคองไป ซึ่งการประคับประคองนี้ก็จะทำให้คู่ของคุณนั้นไม่มีปากเสียงกันหรืออาจจะทำให้ความรู้สึกเบื่อหน่ายต่อกัน ก็ขอให้คุณนั้นพยายามพูดคุยกันด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกัน ซึ่งจะนำพาซึ่งความทะเลาะเบาะแว้งอันรุนแรงมากขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ก็ขอให้คุณนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มีสติ ขอให้มีความมีเหตุมีผลมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็จะไม่มีปัญหาอย่างที่คุณคิดหรืออย่างที่คุณกังวลใจ ดังนั้นโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้ยังถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีวาสนามีเสน่ห์เพียบพร้อมความสามารถเพียบพร้อมยังทำอะไรได้เกี่ยวในเรื่องของการเงินและการเงินได้เป็นอย่างดีแต่ก็ขอให้คุณนั้นอย่าไม่ประมาทเชื่อได้ว่าในเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินได้เป็นอย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ